ขาเนี่ยไปจ้ำมา ไปอะหยังมาก่อเจ้า
โดนไม้กระแทก
โดนไม้กระแทก แล้วต๋อนตี้ว่าโดนครั้งแรกเลย ก่ำลังโดนมาเนี่ย จิ้วเลยอี้นี่ เอาเนี่ยจะใดต่อก่อเจ้า
ผมก็หาประมาณยาหม่องนี่ก็ทาครับ
ยาหม่องทาเนาะเจ้าเนาะ ยาหม่องเนี่ยมันจะฮ้อนหน้อยนะเจ้าเนาะ
แม่น
ฉะนั้นก๋านปฐมพยาบาลตั๋วเองเบื้องต้นอี้เจ้าเนาะ ก็คือว่าเอาหื้อหาอะหยังเย็นๆ อย่างเช่น เอาน้ำแข็งกา หรือว่าประคบเย็นนะคะ ประคบมันไว้ประมาณ 3 ถึง 5 นาทีเจ้า ประคบตรงตี้ว่าเฮาเป๋นนั่นนะ
ครับ
มันจะเยียะหื้อแบบว่าอาก๋านปวดเนี่ยมันบ่แผ่ แต่ถ้าเอายาหม่องเข้าทานะคะ จากตี้ว่าจุดน้อยเดียวเนี่ยมันจะก๋ายเป๋นพญาใหญ่เลย แต่ถ้าเฮาเอาความเย็นเข้าชะงักมัน เหมือนกับกั้นเข้าคว้ามันอะ
ครับ
มันจะบ่ แบบว่าจะบ่แผ่นักเนาะ วันนี้น้องก็จะหื้อเจลเย็นเอาไป กับยาแก้ปวดอักเสบเอาไปนะ
ครับ
กิ๋นยาต๋ามนี้ประมาณ 5 วันนะเจ้าเนาะ ถ้าเป๋นอะหยังกะเบื้องต้นแบบว่าขะใจ๋มาหาน้องตั้งแต่แรกเลย ก็จะได้หายโวยเนาะ
ครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า